เพิ่งรู้กรีนอัษฎาพรมีพี่ชายสุดหล่อในวงการบันเทิงใช้นามสกุลเดียวกันตั้งแต่เกิดทำเอาหลายคนเพิ่งจะรู้อยู่เหมือนกันค่ะสำหรับนางเอกสาวกรีนอัษฎาพรสิริวัฒนกุลนักแสดงมากความสามารถมีพี่ชายในวงการบันเทิงอีกทั้งยังใช้นามสกุลเดียวกันมาตั้งแต่เกิดแล้วด้วยซึ่งพี่ชายที่ว่านั้นก็ไม่ใช่ใครที่ไหนค่ะแต่เป็นนักแสดงหนุ่มหล่อดีกรีคุณพ่อหน้าใสแก๊ปธนเวชสิริวัฒนกุลที่มีผลงานให้เห็นอยู่หลากหลายเรื่องเลยเช่นเดียวกันเคยให้สัมภาษณ์ถึงเรื่องสถานะความสัมพันธ์ของทั้งคู่ว่าที่ใช้นามสกุลเดียวกันนั้นเพราะเป็นลูกพี่ลูกน้องคุณพ่อของแก๊ปธนเวชเป็นพี่ชายของคุณพ่อกรีนอัษฎาพรนั่นเองจ้าจึงเป็นเหตุผลที่ทำให้ทั้งสองคนสนิทกันมาตั้งแต่เด็กและกรีนยกให้แก๊ปเป็นพี่ชายที่แสนดีของน้องเลยจริงๆขอบคุณภาพกรีนอัษฎาพรแก๊ปธนเวชภาพและแหล่งข้อมูลข่าวสนุก ดอท คอม ค่ะฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งกันด้วยนะคะ